อ่า
คุณเกมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อีกที่หนึ่งดีกว่านะคะ
ครับครับ ครับ
อันนี้ก็ใครจะคิดนะคะว่าเกาะพะงันนะคะ
ครับ
สถานที่เที่ยวชื่อดังนะคะ โควิดตามไปถึงเกาะแล้วนะคะ
อืม
ข้ามน้ำข้ามทะเลนะ ไปที่เกาะพะงันแล้วเออ
บินได้หรือเปล่า <chuckles>
บินได้หรือเปล่านะ น่าจะติดมาจากนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่นั่งเรือนะคะ
ครับ
จากแผ่นดินใหญ่นะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเขาจะต้องมีการ
ครับ
เอ่อ หาโรงพยาบาลสนามกันหน่อยแล้ว เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยที่โรงพยาบาลเกาะพะงัน คือเตียงเนี่ยก็จะไม่พอนะคะ ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวนะคะว่ามีการไปสร้างเตียงสนามกันในวัดอัมพวันนะคะ
อืม
รองรับผู้ป่วยโควิดบนเกาะพะงันค่ะ อ่า ซึ่งเจ้าอาวาสวัด อัมพวันนะคะ พระครูวินัยทรสุรศักดิ์ปัญญาวโร ก็ได้พูดถึงแนวคิดนะคะ ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในวัดนี่ คุณผู้ชม คุณเกมดูสิคะ นอนแล้วอุ่นใจแน่นอน มีพระคุ้มครองนะคะ เออ เราส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นนะ
<chuckles>
โรงพยาบาลสนามนี่ส่วนใหญ่จะอยู่ตาม อ่า อาคารกีฬาหรืออะไรแบบนี้ โรงยิมใหญ่ๆใช่ไหม อันนี้เนี่ยต้องมาตั้งกันในวัดแล้ว
อ่าครับ
คุณผู้ชมคุณเกมดู มีแบบอ่า
ครับ
ม่าน ม่านเวลาพระท่านเทศน์อ่ะ
อ่า
เออเนี่ยนะคะ
ครับ
อยู่ในศาลาการประเรียนเลยเนี่ยนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลไม่สามารถรองรับผู้ป่วยได้อย่างเพียงพอค่ะ เดี๋ยวเรามีเสียงของท่านเจ้าอาวาสวัดอัมพวัน พระครูวินัยทรท่านกล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านกันเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลวงพี่คะ
คือคือ เรื่องนี้ต้องต้องเริ่มที่ว่า ความคิดเห็นของคุณหมอ นะความคิดเห็นของคุณหมอว่า ถ้า เมื่ออะไรที่ คนเกาะพะงันมีโอกาส ติดโควิดหรือติดโควิดเนี่ย โรงพยาบาลเราจะรับไม่พอ
อืม
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นแค่นักท่องเที่ยวเนี่ยเรารับได้ เรารับได้แต่ถ้าเป็นคนเกาะพะงันโดยกำเนิดเองเนี่ยเราจะรับไม่พอเพราะว่า
อืม
คนเกาะพะงันเขาก็มีญาติพี่น้องมีครอบครัวมีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยปรึกษาว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลสนาม จะมีที่ไหนได้บ้าง ก็ที่โน่นที่นี่ที่นั่นไม่ได้ คุณหมอก็เลยมา มาปรึกษาว่าที่วัดจะได้ไหมได้ขนาดไหน อาตมาเลยบอกว่า คุณหมอดูเอง ว่าศาลาหลังนี้ใช้ได้
อืม
ไหม ได้กี่เตียง คุณหมอก็เช็คเช็คเช็คซึ่งคุณหมอวรวุฒิ อ่าท่านเป็นผู้อำนวยการนะนะ
ค่ะ
ท่านก็มาดูเสร็จก็ เอาใช้ได้ อ่าตอนนี้ถ้าหลวมหลวมก็เจ็ดแปดเตียงก่อน ถ้าฉุกเฉินมากจริงๆก็ตกประมาณสิบห้าสิบหกเตียงอะจ้ะ
อืม นั่นหมายความว่าที่วัดเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งโรงพยาบาลสนามได้สิบห้าเตียงใช่ไหมคะ
สูงสุดน่าจะสิบหกเตียง
อืม แล้วในเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้านสาธารณูปโภค
สูงสุดสิบหกเตียง
เช่น ข้าวปลาอาหาร หรือแม้กระทั่งห้องน้ำอะคะ เรามีการมีการ
ห้องน้ำ
อ่า มีการ
ห้องน้ำทางวัดเตรียมมาให้เรียบร้อย ลูกศิษย์อะไรไปทำความสะอาดเรียบร้อย ซึ่งอยู่ใกล้กับศาลาที่ใช้เป็นโรงพยาบาลประมาณสิบห้าเมตรสิบเมตรกว่าๆ
อืม
แล้วก็เรื่องอาหารคุณหมอก็ ก็มีมีโยมที่เขาทำส่งโรงพยาบาลอยู่แล้ว แล้วก็อาตมาได้ประสานทางผู้ใหญ่บ้าน อาจจะให้แม่ครัวที่ที่ที่อยู่ที่วัดเมื่อก่อนที่โยมโยมอะนะช่วย
ค่ะ
แต่ต้องก็ต้องตรวจสอบกับคุณหมอก่อนว่าอ่าคนป่วยที่มาอยู่นี้เขากินอาหารแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แต่ถ้าเรื่องอ่าที่วัดก็มีที่มีพร้อมก็คือไฟฟ้าพัดลม ไวไฟทีวี น้ำดื่มกาแฟอะไรมีครบ พวกนี้มีอยู่ให้ มีอยู่ให้
อืม
นี่นะคะ ก็คือเจ้าอาวาสวัดนะคะ ที่ท่านก็ได้มาเล่าให้ฟังนะคะ สรุปก็คือว่า คือณตอนนี้เนี่ยที่โรงพยาบาลเกาะพะงันเนี่ยมีผู้ป่วยที่ติดโควิดเนี่ยนะคะ รักษาตัวเนี่ยเขาบอกว่ามีประมาณ เก้า คน แต่ว่าเตียงที่โรงพยาบาลเนี่ยมีอยู่
ครับ
สิบหก เตียง สิบหก เตียงก็คือมันจะเหลือที่อีกประมาณแค่ หก ที่ อ่า ไม่ใช่ เจ็ด ที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามันมีตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้คือโรงพยาบาลเขาก็จะรองรับไม่ไหวนะคะ เขาก็เลยมาคุยกับทางวัดเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วก็เตรียมโรงพยาบาลสนามเพิ่มเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็เป็นการร่วมมือกันของคนในชุมชน แล้วก็วัดนะคะ ที่ร่วมกันในการหาพื้นที่ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามค่ะ
ครับ นี่ก็มีความเห็นจากคุณผู้ชมนะครับ คุณวิทยา
ค่ะ
บุตรดีบอกว่าคนดีผีคุ้มสายมูชอบมากครับ
อืม อืม <laughs> สบายใจแน่นอนใช่ไหมพระคุ้มครองนะไปนอนอยู่ในวัดนะคะ
<chuckles>
เออ
<chuckles> หรือว่าบางคนอาจจะกลัวก็ได้นะ <chuckles>
เออแล้วนี่คือน่า ใช่ใช่ แต่อย่างที่เกาะพะงันเนี่ยเขาบอกว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเชื่อมโยงมาจากคลัสเตอร์ทองหล่อ
ครับ
อ่า ก็อาจจะไปเที่ยวทองหล่อ
อืม
แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่ติดมา แล้วก็ไปเที่ยวที่เกาะพะงันอะไรแบบนี้ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาจากสถานบันเทิงนะคะ
ครับ